งามทุกหลอกเลย
โดย
<laughs> สุด <laughs> เออ งามแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ <coughs> บัดเท่านี้แหละหลายเอ้ยเฮือนชานเนาะ ใส่แผ่นอะลูซิ่ง ใส่อัน แผ่นไม้โซล่าไว้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย หาใช้ได้เนาะ เพราะว่า ซุมื้อนี้ไผก็นิยมใช้แต่แผ่นอะลูซิ่งแหละหลายซุมื้อนี้นะ กระเบื้องนี่ก็ใส่อยู่แต่เพิ่นสิใช้เป็นเรือนแบบว่า อ่าเรือนก่อเรือนหยังหั้นนะพี่น้องเรือนที่มันดูหราเนาะ เรือนส่ำเรานี่ใช้งบส่ำนี้บ่ไหว ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยาว บ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีทั้งหมอยาวเองก็ เนาะพี่น้องเอ้ย มาต่อกันจากคลิปที่แล้วพี่น้องพอดีทางเพิ่น พักเที่ยงเนาะมารอบนี้วันนี้ทางเพิ่นเริ่มลงมือเฮ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดบุญบั้นอยู่เนาะอ๋อ ประตูเพิ่นนี่งามเนาะเพิ่นเนาะเพราะมันยาวเนาะ อ่า รู้สึกว่าใช้ยาวกว่าแต่ว่าราคามันก็สิ ยาวกว่าคือว่าเด้อพี่น้องเนาะ ว่าทางเรามีแต่ใช้เม็ดเดียวเนาะอันนี้สิแม่นเม็ดซาวเพิ่นจักพี่น้องเนาะเออ อ่าตาสิ ตาสิต่างกันหลายเนาะอ่าใช้เป้าได้ต่อได้หลายเอ้ย อ่า ต่อได้หลาย
สบายดีเด้อนะ บ่าวเล็ก บ่าวยาว
<laughs> หัวยังไงนะ บ่
ดีใจ ดีใจ
ดีใจ ดีใจ
สบายดีเด้อผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านสบายดี
เลยล่ะสบายดี อืมสบายดี
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศสบายดีเบิดทุกคนเด้อสบายดี
โดยสบายดีสบายดีเนาะ อ่าเจ้าได้กินข้าวแล้วบ่นี่
กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ อ๋ออ๋อ แต่ว่าฝน ฝนฝนตกหักก็ห้าวฮ้อนเอ้าเนาะทางเนาะ ได้แดงเนาะ ฝนตกแต่ฮ้อนเนาะ เจ้าฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนเนาะ ฝนตกแต่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เออ มันอ้าวเนาะ เออเจ้า <coughs> ว่านี่ก็ตกบ่ดะ
ตก
ไอ้มาแต่ฝนตกบ่เนาะ
โดย
ตอนหน้าอยู่ก็ตกบ่ตอนหน้าบ่อยู่นะ
ตกคือกัน
ตอนหน้าบ่อยู่ก็ตกบ่
บัดอายเมื่อเช้าตก
<laughs>
บัดอายกำลังสิมา ตกแต่เมื่อวาน
อืม อันนี้เข้ามาเลยบ่ได้บอกอันดวงหน้าน้องเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือมาแบบ อ่า ให้โจเห็นน้ำกันเลยเนาะ เออ ฮ้อนเอ้าพี่น้องเนาะเพิ่นซาน้องเพิ่นอันอยู่เพิ่นซาน้องเพิ่นตอนนี้ เพราะว่ามัน มันอ้าวคนเนาะ อืมเจ้าฮู้ว่าว่า มาเบิ่งดู <coughs> อันยัง อัน ว่าจะได้ของดีอย่างดีนี่นะ ฮะนี่นี่นี่เท่าพี่ละ
บ่ บ่
บ่บ่ในไหนนี่
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าฮู้ว่าว่าอัน อ่า จะได้ไม่อย่างดีเลยนี่นะ
โห
ไม่ยังนี่
บ่ฮู้หมายอิหยัง
ไม่ไม่ยัง
บ่ฮู้หมายอิหยัง
โมโห
โดย
บานมากบไม่แดงยังดีเลย ดี ขนาดดีดีนะบ่ได้ไม่เตะอีกเนาะ
<laughs> งาม
ไม่แดงเลยนี่นะ ไม่ยังดีได้เลยนะ
โดย
ปวกโบกัส พวกไม่แดงนี่พี่น้องไงเนาะอ๋อ แต่ว่าบานประตูมันจะเป็นพวกเป็นพวกไม้แค้น เนาะพี่น้องเลย จะเป็นพวกไม้แค้นพวกบานประตูนะ อืมแน่นอนดีพี่น้องเลย คักคักคักเนาะถือว่าเป็นความโชคดีของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
อันนี้แต่ว่ามันเป็นไวไวยาวเนาะพี่เนาะ ไวอันยาวเลยเนาะอื
โดย
มจะขึ้นเฮือนได้บ่
ได้
ขึ้นจ้ะ ขึ้นจะเบิ่งไพ่ขึ้นจะเบิ่ง
ไป
ไปไปไป <laughs> ฮึบ ฮึบ ขาเราสิบ่ถึงเลยเนาะฮึบ เออ ฮึบ
ขึ้นค่อยๆเด้อ
อืมมื่นเนาะ
เป็นห่วง
เป็นห่วง
โดย
เออขอบใจขอบใจ ครับ ขึ้นมาอีกรอบนึงพี่น้องเลยขึ้นมาวันนี้ ขึ้นมาตอนสร้างเพิ่น กำลังคันเนาะได้แดงเนาะ
โดย
สบายดีได้เด้อ
โดยโดยสบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
เรียบร้อย
อิ่มแล้วบ่
โดย
สู่งานต่อมันเนาะ
งาน
อืม
หนึ่งเมตรหนึ่งหุ่นครึ่ง เมตรหนึ่งหุ่นครึ่ง
หนึ่งเมตร เบิ่งเบิ่งให้สิออกไป ให้สิออกไปเบิ่งนอกกัน เบิ่งนั่นแหละ จับถ่ายไอ้เด้อ คักเด้ประตูเนาะ คักคักคักประตูน้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเม็ดเช้าว่าซั่น อืม เฮานั่งได้บ่นี่ไอ้
ได้ บ่เป็นหยัง
บ่ฮักแล้วว่า
นั่งกระจับเลยได้เด้อ
ฮะ
นั่งกระจับเลยเธอข้าว ได้บ่เป็นหยัง
โอเค ก็ได้เนาะ อ่า กำลังใส่ ไม้แป้นผาอย่างเนาะ อ่า คักคักคัก เพราะมัน มันยาวคักกันนะ บานประตูนี่มันยาวแบบว่า มันบ่ยากก้มนะพี่น้องเนาะเวลาออกเวลาเข้านะ เออ คักแต่พี่น้องเนาะเฮือนเรานี่มัดเช้าเลย เป็นเป็น อัน
ตัวนี้บ่ทันแทกเนาะ
ยาวอย่างดีพี่น้องเนาะอืม ทาสีอันสแลกพี่น้องเนาะ คัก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 แม่
แทกเบิ่ง แต่นั้นมันบ่คือเก่ากันบัดจุเทิงมันลุดลื่นเข้าใจ เออ นะเจ้า
สร้าง เฮ็ดนำกันสี่คนเนาะ น้องเด่น น้องเด่นเบิ่งเอาเด้อล่ะเด้อ แล้วไปรับจ้างเป็นได้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดได้ฮะเนาะ เอาคำคนขี้ดื้อนี่เป็นได้คำคนขี้ดื้อนี่
แม่นแม่นแม่น
เออ
เป็นอยู่เพิ่นก็คันว่าตัดมันนั่นลายเทือก็ชำนาญอยู่เขาเบิ่ง
อืม คำคนขี้ดื้อเฮ็ดดิ
เราเบิ่งก่อนวิธีเฮ็ดนั่นนั่นนั่นเราเข้าใจง่าย
ขี้ดื้อจับขี้ดื้อบายนี่ แต่ว่าเฮานี่บ่เป็นเฮานะเบิ่งอยู่บ่เป็นเฮา <laughs> ปึกเลยพี่น้อง เออ ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเนาะบัดนี้ เบิ่มื้อนี้นี่ กล้ามาแล้วบ่มื้อนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วแล้ว
หายแล้วเนาะ หายแล้วเด้อ ทางนี้ เออ สมอยสมีดีพี่น้องก็เงียบ อ่าดีเนาะ เพิ่นคันน็อตเอาพี่น้องนะมันจะล่าช้าหน่อยนึงเนาะแต่ว่ามันสิ ความทนทานนี่มันน็อตมันสิจับแน่นกว่านั่นแหละ พอเรื่องอันมันสิแน่นกว่าตะปู ตะปูนี่ปีหนึ่งสองปีนี่มันก็เริ่มอยากอยากหลุดออกมาแล้วบัดนี้ แต่ก็บ่หลุดง่ายปานนั้นดอกตะปูก็พี่น้องเอ้ย
ตะปูกระทนคือกัน แต่ว่าตะปูสิตอกแต่
อืม
ครั้งแรกมันแตกไม้สุรามันอ่อน
อืมเจาะหูเอา เจาะหูเอา
แม่นเจาะหูแล้วตอกตะปูมันบ่แตก
อืม
มันก็ทนคือกัน
เจาะท้ายเจาะหยังมันเอา สิบ่แตกปานใดเนาะหากคือว่าได้คำเพิ่นตอบบ่เป็นสิแตก
แตกบ่ถึกไปถึกแผ่นสุราก็แตกคือเก่า
<laughs> ถ้าว่าคันน็อตมันอยาก เฮิงนิดนึงเนาะ เออ คัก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  แล้วจากมือเนี่ยคิดว่าอันเฮ็ดมานี่
อะไร
รวมเบิดน่ะ
สิบสี่
สิบสี่มื้อเนาะ โอ้
บ่บ่ถึงนี่
โอ้ย
บ่
ไล่แล้วนะสำนัก
บ่ฮอดบ่
ฮอดแล้วสิบสี่ฮอดแล้ว
ปกติก็บ่ฮอดไม่ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วเออ
สิบสี่
แต่มือ
สิบเอ็ดมื้อ
สิบเอ็ดมื้อหา
รวมสิบเอ็ดมื้อรวม
เอาขาดไปนำมันเด้สาม
ขาดไปก็ช่องมือเลยค่ะ
อ๋อกับขาดกับบ่ไล่แล้วขาดเฮาบ่ได้เฮ็ด
เอาไล่เลยนับแต่เฮาเริ่ม
รวมเลยบ่
เออรวมเลยขาดสามมือ
ขาดสามมื้อบ่
โดย
โอ้
ไล่ว่าสิบสี่เลยเต็ม
สามมื้อแม่นแหละสิบสี่
แต่ผ้าเจ้าอันละผ้าขาด <laughs> เบิกเงินวันใดเมาวันนั้น
เออ เออมีเวียกมีงานเนาะพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นไปอันนั้นบางจับอยู่พุ่นบ่มีคนเฮ็ดเลยเฮาก็ไป
อืม
คันบอกก็ทางนี้ก็บ่ให้ขาดทางพุ่นก็บ่ให้ขาดมันก็เวียก
โอ้ย
ครอบครัวอันเดียวแหละเป็นนั่น
อื ม
ก็เลยเฮาเป็นหัวหน้าครอบครัว
เออมีเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางนี้ขาดสักมื้อนึงก็ได้แนวนั้น
แต่ว่า
ไปเจาะแล้วนะปาก ปากเลยเจาะเลย
<laughs> แต่ว่ารุ่น รุ่นเบิ่ง รุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิทันบ่เนาะ เอ่อ ทันสิประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นสิแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
อันว่าน้องเด่น น้องเด่นเอ้ย ถ้าว่าเจ้าอยากให้เพื่อนเจ้างามเด้อด่าเด้อ เจ้ามีอันว่ามีมีอันนั้นบ่ มี แพที่ว่าเจ้าบ่ได้ใส่บ่ ผ้าผ้าขี้ริ้วนะ ผ้าขี้ริ้วจักผ้าขี้ริ้วอยู่บ่ เอ่อทำ ทำมานั่นน่ะเจ้าว่างอันเด้เพิ่นเพิ่นคันไปแล้วเจ้าเจ้าสูบน้ำน่ะมาเช็ดผ้ามัน มันสั่งสิบ่หมอกนี่
เม็ดหุ่นครึ่ง
แม่นแม่นแม่น
เออ
ฮะ
เม็ดหุ่นครึ่ง
คำว่าเจ้าเอ่อน้องเดิมคือกันคำน้องเดิมเฮ็ดได้นะหม้องใดที่จะจะทาเนี่ยมันสิเหลื่อมมาแล้ว ถ้าว่า เฮาบ่เช็ดน่ะมันก็สิหมอกบ่ที่ได้เลยนะบ่ได้ออกเลย <laughs> มันสิบ่ออกเลยเด้
ตัวนี้บ่
แม่น
ติดเลยนะปูนปูนเนาะ
ถ้าถ้าแล้วเป็นถ้าว่าทันยัง
บ่บ่เป็นหยังแบบอันนั้นบัดเฮาแอบแล้วเพิ่นสิเอาน้ำหดบัดเดียวกันแล้วมันออกออกบ่เป็นหยัง
ยังเฮาเฮ็ดห่านแล้วให้ให้เพิ่น
บอกถ้าบ่เอาผ้าเช็ดอ้าย บอก
นี่ตอนตอนเฮา
เอาเอาผ้าเช็ดไปนำเลย
ยัง ยังเฮาเฮ็ดห่านนี่ให้เพิ่น
แม่นเอาน้ำมันก็แบบว่าหดเลยเอาผ้าเช็ดไปเลย
อืม ให้น้องเรียนเพิ่นดอก ให้น้อง
บัดบัดเฮามั่งแล้วเพิ่นเพิ่นเช็ดบ่ได้ให้เพิ่นเช็ดตอนเฮายังบ่ทันได้มา
แม่น ให้น้องบ่ให้น้องเรียนนะเช็ดเอา
เออเพิ่นเช็ดนี่นี่เพิ่น
อืม
คันบอกว่ามันยังคือเก่าอยู่เก่านี่
บ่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 ได้บ่ได้ออกเลยนะ
บ่บ่
บ่ออกเลยให้สิละ ให้น้องเพิ่นนะเช็ดเอาจะได้งามก็เช็ดเอานะ อืม ให้งามคือคนนี่แหละเนาะ อบผิวอยู่พี่น้องเลยเราจะขาวแล้วเนาะ
ถึงบ่
ไอ้กระดำคือกันนี่เห็นบ่ไอ้คนดำคือกันทางย่านเนาะ
ลืมดำซ้ำกะปิดำ
อืม ไอ้กระดำทำกับพี่คือกันพี่น้องไงเนาะ
อาย
<laughs> นี่แหละคือว่าลำดีสีบ่ตกพี่น้องไงทำงานยาวก็ได้
เท่าแล้ว
<laughs> ไอ้ก็เป็นคนดำคือกัน เออผู้หญิงผู้สาวเนาะอบ ธรรมดาเนี่ยพี่น้องให้อัน เที่ยวคือว่าเอา มาแอนมาเนาะอ่า ได้อยู่โย ธรรมดาธรรมดาผู้บ่าวผู้สาวพี่น้องเนาะอืม คัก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 พี่น้องเนาะเพื่อนเรา
งามสุดยอด
งามถูกหลอกเลย
เลย
<laughs> สุด <laughs> งามแน่นอนพี่น้องเนาะ เออ <coughs> บัดเท่านี้แหละหลายเอ้ยเฮือนชานเนาะ ใส่แผ่นอลูซิ่ง ใส่อัน แผ่นไม้โซล่าไว้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย หาใช้ได้เนาะ เพราะว่า ซุมื้อนี้ไผก็นิยมใช้แต่แผ่นอลูซิ่งแหละหลายซุมื้อนี้นะ กระเบื้องนี่ก็ใส่อยู่แต่เพิ่นสิใช้เป็นเรือนแบบว่า เอ่อเรือนก่อเรือนหยังหั้นนะพี่น้องเรือนที่มันดูหราเนาะ เรือนส่ำเรานี่ใช้งบส่ำนี้บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่งบซื้อเครื่องซื้อของนี่ก็บ่ไหว หลายเดะนี่พี่น้องเนาะ ร้อยล้านนี่เอาบ่อยู่ดอกจักนี่ เด้บ อ่า อ่ะเดี๋ยวหาลงน้องเลยหาลง อ่า
ได้บ่ ได้นะ
กับแผ่นไม้สลามันอย่างน้อยเลยเนาะ
เยี่ยม
แผ่นไม้สลามันอย่างน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ก็จะช้าอยู่เนาะ ถ้าแผ่นไม้สลาใหญ่นี่สิรวดเร็วอยู่เด้นี่เนาะ
แจกคน
มา ครับอืม มา ปวกมันไม่กินอันนี้นะปวกครับ ขึ้นมาน้องขึ้นมา ครับ ช่วยกันช่วยกัน อ๋อ ลงก่อนบัด
ต้นที่ เสียอีกหนึ่ง เปิดมันบ่กินนะเป็นแต่น้อยบ่กินแต่น้อย
ครับ
ให้นั่งเยอะนั่งเยอะ
มันแตกบ่
นั่งอาดอาด
โดย
หัก
พอลงมามันหัก ได้บ่
เออ
อันเด่นก็ได้บ่
ได้ได้ได้ มันแตกมาน้ำเขาบ่
ใจ
แมน แตกมาน้ำเขาเจ้า
ตอนเอาลงนี่แหละ ตอนเอาลงแกร็บ
มันอ่อนๆเนาะ
แม่นบัด
เนื้อคือเนื้อ
จับสี่คนเด้ เงี้ยว
อ๋อ
สี่คนบัดผู้หนึ่งเอาบ่ฮู้เต้ตอนเอาลงเนี่ยแพ้ลง
ตัดมึงอะไรนี่บ่นุ่ม
ตับหนึ่งสามแสนหา
อืม
เด้อ
สบายดีสบายดีเนาะมันมีจะมีตัดหนึ่งหาแผ่นบ่
แปะเถย
ตับหนึ่งห้าแผ่นด้วย
แต่จักแผ่นนะ
ตับหนึ่งเลย
แตกแตกเป็นตับได้บ่
เด้อจับบนต่อพอดีงาม
อ๋อ
บนต่อเลย
พักก่อนบ่ ยันว่าเอาขึ้นมาเดียวบ่เอาขึ้นเบิดแล้วเป็นยัง
เอาลงเลยขึ้นเลย
เอ้ยเอ้ยอย่าได้เราเราตัดอยู่ดิ เราเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ มันเสียเวลาแล้ว ของไอเบียดเนาะ พี่จะห้านเบียดจะพี่น้องไปคายไปที่นะ
นี่ตัวนี้ดิ
ฮะ
ตอนนี้ตัวนี้ดิ
แม่นมีแต่นั้นแหละ ได้แล้วได้แล้ว เออ หมานมงครบตรงอย่างก็มาเรียบร้อย คือว่ายังยังถ่ายเป็นลูกจริงอะไรเนาะ
ได้
ลูกจริง
ได้ ฮะ แต่ตอนนั้นก็แมนอยู่ได้ ตัวนี้จะแฟนตัวนี้
แตกมั้ง
หนึ่งเมตรหนึ่งหุ่นเหรอเจ้าแฟนตัวนี้
อ๋อบ่แตกหรอกมันแตกบัตรี่จะแตกเบิดก่อน <laughs> แตกน้ำอันนี่แหละ
มันบ่แตก อยู่ต้นนั่งของหนึ่งบ่ ดึงหน่อยเหยียบบ่จ๊ะ
เหยียบกับบ่ฮักได้บ่เนาะ
ฮะ
บ่ฮัก
ฮักได้มูลมาหนึ่งเด้
พอรามพอดีบ่ฮักได้ ฮักจักอันฮักบ่นี่กะ
บ่บ่มี
เอ่อ เปิดได้แตกแต่อันเดียวได้มั้ง
จักอันแปด มาหนึ่งสองสอง
อ๋อได้ได้รักบ่เป็นหยังดอก น้ำอันหนึงเนาะ
แต่บนตอนแหละบนเขาตอนนะก็
การขนส่งพี่น้องเอ้ยมันก็แตกเป็นเรื่องปกติเนาะ การขนส่งการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกมันแตกลายกับเพิ่นรับผิดชอบนะ
อืมแนวมันแนวมัน
เปลี่ยนเอา ถ้าเอาใส่บ่ได้
วงกบนี่ไม่แดงยังดีเลยเนาะ
รถนอนเด้อ้
โอ ขนาดอยู่เคยไม่เท่าข่อยยังบ่ได้ใช้ไม่แดง
ไม่ยัง
ไม่ธรรมดาได้ไม่แค้น
ไม่แค่หิน
อืมไม่ได้อ่อน
ไม่อ่อนวะแค่หินแข็งเด้
แม่น บ่นะ
แค่ธรรมดาบ่
แม่นแค่ธรรมดา
เห็นแข้งนี่
ไม่แค้นธรรมดานี่แหละ
แค่หินนี่แข็งเด้
คือคือไม่อันมาแล้วนะไม่กบอ่ะไม่ไม่
แบบเดียวเลย
บ่ไม่บานประตูอะ
มาได้กันเดียว
โอ้นี่แค่หินนี่
บ่แม่นเด้ บ่แม่นได้แข็งเด้ไม่ได้อ่อนเด้
เนื้ออ่อนบ่
เออ
นี่แค่หินนี่
ปานใดเด้ สู้ไม่แดงบ่ได้ดอก
เออกูสู้บ่ได้
<laughs> สู้ไม่แดงบ่ได้นะ
ด้วย
ไม่แดงของแค่ด้วยไม่แดงนี่
บ้านตัวนี้ก็มีเลยบ้านไม่แดงแต่แพง
มัน แต่ราคาราคาก็มีกันดิ
เฮ้ย ตัวนี้สามแสนตอนนั้นบ่เกินสี่แสน
ฮะ เอ อ ยืนไม่เท่าใส่ไม่แค้นปวกกินเบิดเลย
พวกมันเหรอ มันขึ้นเนาะ
ดีแล้วเราบอกไม่เต้ไม่ให้
โดย
เจอไม่เต้เข้าไปยังคักอีกแล้ว
เหมาะพวก
บอกแล้วคักแล้วไม่เต้
แข็ง
แข็งแล้วไม่เต้ กลัวไม่แดงอีกแล้ว
เออ
สูสีกันตั้งแต่ไม่เต้กับไม่แดงนะ
แต่ทรมานเนาะหมอหมอไปตอกเนาะ
แต่ว่าราคากับทรมานด้วยกัน <laughs>
เออ
ไม่
อัน
โอ้ไม่เต้ได้คักเหรอ ไม่เต้ก็ไม่แดงเขาเรียกไม่เต้ไม่เต้ไม่เต้ได้ข่อยนะ
ด้วย
ไม่เต้เดือดกว่าวะ ปล่อยถ้าใจกันจังไม่รู้แน่นอนหรอกเนาะ
ไปดูให้คักนะ
โดย
อืม ไม่รู้คุณนะคัก ไม่ไปดูพี่น้องไม่ขยุ่งคัก
ไว้ ไว้เงี้ย
เอออย่างเงี้ยเนาะ เอามีแต่ว่า ทางที่ไม่สิออกไปป้าก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
ทางเบิ่งค่ะมันบ่ค่ำเลยสิเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ
โดย
มันบ่ค่ำเลยสิเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เด้อ
โดย
เอ่อเข้ามาเบิ่งมาหาทางเพิ่นเฮ็ดใส่อัปเดตเบิ่งกันอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม น้องหล่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดหยังเป็นแน่
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดหยังก็เป็นแต่ว่าบ่แซ่บ
<laughs> เฮ็ดหยังก็เป็นแต่ว่าบ่แซ่บเนาะ
โดย
แกงหน่อไม้ก็เป็นหากว่าบ่แซ่บเนาะโอ
โดย
้
บ่แซ่บได้หน่อยไอ้เหงาแกงให้กิน
แกง
ลองเบิ่ง
มีบ่หน่อไม้
มีบ่ทำไม
มีแต่
ฮะ
แต่บ่ได้ไปหาเพราะว่า คาเวียก
อืมถ้ามีหน่อไม้ โทรบอกว่าบ่าวลุงเด้อ
โดย
เราเอาซื้อเครื่องมาแกงสู่กิน
โดย
โอเคบ่
โอเค
โอ้คันเขาไปกับคุณเนาะมีได้เขาแกงมาเขาเขา
เออ
เขาขายทำไมพี่น้องเอ้ย
เออว่าให้น้องเพิ่นไปหาเอง เออ
หาเองวะ
มันสั่งคัก
แกงสดๆ
อืมครับมันทางแบบ กินอะไรก็แบบมันคักกันนะแบบ
สดเนาะ
โอ้ยน้องไม่น้องไม่น้องเดิมหามาเองว่าซั่นเนาะ
ร้อนๆสดๆเนาะจ้าจ้า
อืมมันช่างแบบว่าคักกันนะ
กับข้าวฮ้อนๆ
ซื้อ อืมซื้อซื้อมาเองมันบ่มีศักดิ์ศรี
มันบ่คัก
เออบ่หยอกเชื่อเด้อจะมีเวลากับ
โดยโดย
จะมีเวลาก็เอามาแต่ว่าบ่หยอกเชื่อเนาะ อ่า เดี๋ยวทำเมนูแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อไหนว่างก่อนเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้
เอามาชื่อ โอเคโอเค
อ ค่อยไปค่อยมาโชคดีเด้อ
ไปไปไปเอาเถอะว่าสิมาเบิ่งไปเบิ่งช่วงแรงเนาะอ่ะไปโอเคระบาดทำไมขึ้นแน่เนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามพี่น้องใหม่พี่น้องเนาะ พุ่นแหละสิมาจนว่ามันแล้วพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่ะโอเค พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ
ตัดลงนี่แน่
ลองตกนะเด้อ เอ้ยเนาะ
บ่ได้ใส่ทรงใช่ไหม
<laughs> ตกตุยลงมาแล้วบ่แห้งแล้วเนาะอันตรายลองเลย
พอดี จนว่า ใส่ซ้ำซาวเส้นนี่เนาะ
อืม
พอดีหัวเด็กหน่อยเลยพี่น้อง
อืม
มันว่าใส่ซ้ำ ซ้ำสิบแปดนี่พอดี
อืม
หัวเด็กหน่อยบ่บ่วิด ทำตึงๆ
<laughs> ไปสาพี่น้องเลยมีแต่ว่าขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะอยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านพี่น้องเลยพ่อๆกันมาในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ไป